สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน
สบายดี
ห้องการกสิกรรม อันนี้คุ้มกสิกรรมนะ มื้อนี้เฮากะ พี่น้องเอ้ย ได้ฮับภารกิจอีกแล้วเนาะพี่น้อง สิมาตามหาคนบาดนี้ โอ้ย คนหลายมื้อนี้ บ่ถามเขาเจ้าดอก ย่างกายเข้าไปใน ไป เข้าไปในพู้น พอดีว่าเพิ่นติดต่อกับญาติเพิ่นบ่ได้นะ หลายปีแล้ว ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านปากซ่องพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านปากซ่อง เมืองสองคอนเฮานี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไป คนหลายกูก็บ่กล้าถาม เป็นยูทูบเบอร์ซื่อๆ ได้ หากบ่มีความกล้า บ่เห็นมีคู่มีคนวะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อได้บัดนี้ โอ้ย ในนี้ก็หลายคนคือกัน จักเขาเจ้าเฮ็ดหยัง <laughs>
คนหลายก็ย้านคนละบัดนี้พี่น้อง
เนาะ
มานำคน คนหลายก็ย้านคนบัด
มันใช่ไหมนี่
นาทีเห็นคนเห็นทางแล้ว
เออ ผู้
ย้านคน ผู้เขาจอดรถจอดกัน อันนี้บ้านหยังล่ะบ่าว
บ้านปากซ่อง
แต่ว่าเป็นคุ้มอีกคุ้มหนึ่งเนาะ
คุ้มกสิกรรม สาวจ่อยไปถามเพิ่นเด้อบัด กะเพิ่นให้ข้อมูลมาว่า เอื้อยเพิ่นน่ะอยู่นี่ อยู่คุ้มนี่ คุ้มกสิกรรม เอ้า อีจ่อยมันจะขับติหึ ถอดผ้าปิดปากก่อน จั่งสิฮู้เรื่อง หยังจ่อย ฮะ หยังเกาะ ไส
มีทางเรียกพวกมึงไป
เจ้าวิตกห่วงเฮือน เฮือนบอกไปนี่แม่นโลด ทางนี้เป็นระวังสิ
โดย โดย โดย
เออ แม่น ไปไปปั๊มนี่
โดย โดย ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ ได้ข้อมูลมาแล้วพี่น้อง มีความหวังนั่นแหละ ภารกิจของเฮาเริ่มต้นขึ้นอีกแล้ว ปี 2021 การตามหาคน เออ
สี่คนคือเก่า
พวกนี้บ่ได้นัดหมายเขาได้นี่นะ พวกนี้ สนี่สองโตนี่ ตอนแรกว่าสิมากับอีจ่อยสองคน
ถ่ายได้ยังเลยมานำกัน
<laughs> อ้าว สุดสิบ่ให้กูขี่เลยติ หูมัน
หายาก
สนี่กับอีกระเทยเนาะ อ้าว พี่น้อง มีความหวังมาแหละ น้อยหนึ่ง ไป ไปลุ้นกัน สิพ้ออยู่บ่
แต่งหรือแต่ง
ขายเหล้า <laughs> ขายเหล้านะว่าซั่น ไส ไส หลังใด หลังนี่บ่ หลังนี่สู อ้าว บ่ หลังพี้ติ แม่นซั่นบ่ เอ้า
มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่
ลงจากรถ เอารถมาพี้ มีหั่นแหละ ลาวเปิดประตูอยู่ แม่นบ่ ชัวร์ๆ นะ
ชัวร์
บ่แม่นหลังนี่ติ
ไม่ได้ออกหน้าบ่จ๊ะ
เออ สิถามเนาะ เจ้าฮู้จักกับคนอันเฮือนหลังนี่อยู่บ่ ลาวชื่อทองบ่
บ่จัก บ่ชื่อนาง บ่จัก
อันลาวต้มเหล้าบ่
เออ ต้มเหล้านั่นแหละ
อ๋อ หลังนี่อีหลี ลาวไปไสเนาะ เบิ่ง สิไปถาม พี่น้อง บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย บ่แล้ว บ่แม่นเรื่องอีจ่อยเด้ เขาเจ้าสิย้านเฮาบ่เนาะ หึ เฮาโผล่มาแบบนี้ไผซะ เออ <laughs> เมื่อกี้นะ เห็นแล้ว เมื่อกี้นะ เห็นลาวขี่รถผ่านไปแล้ว กับลูกลาวบ่หรือผู้ใดแหละ บ่ฮู้คือกัน ผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะ ภารกิจของเราใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องจ๋า 50% แล้วเนาะ รอลุ้นกันพี่น้อง ลาวสิมาอีกบ่ จังหวะลาวสิปบซะบ่จัก อุ๊ย ไผบ่มา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ลุ้น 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 มันกะเป็นสถานที่แบบว่า เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยๆ ฮะ แบบนี้ เขาเจ้าก็ให้ข้อมูลมาแบบ แบบชัดเจนดีหั้นนะ แบบคุ้มนี่ คุ้มนี่ เนาะ เดี๋ยวสิรีวิวเฮือนเบิ่ง เฮือนลาวก็สิเป็นอันเฮือนสมัยเก่าเนาะนั่น
แม่น เฮือนสมัยเก่า แต่อย่าพูดบ่ค่อยไปอยู่เพื่อนบ่เนาะ อยู่อะไรเนาะ
อยู่อยู่ดอก หากมื้อนี้ลาวบ่อยู่ ลาวไปเฮือนบุญ ลาวแนมมาอยู่ กูควักนำบ่ทัน สิควักมือใส่ เอา ไผสิมาควักกู สิว่า มึงเป็นไผ ไผสิว่า หา เอ้า
ตกใจเลยนะ
เฮือนหลังนี้ก็งามเลยนัด
งามเลยนะ งามเลย เพื่อนเขาเจ้าก็สะออนเด้พี่น้องเอ้ย
มึงก็สะออนเฮือนปูนเนาะ กูก็สะออนเฮือนไม้เด้อกู เออ เฮือนต้มเหล้า ผู้ใดผู้พื้นเราต้มเหล้า หือ หือ เป็นดังครับ ตอนนี้ให้ชะนีป่ากับพระมเหสีจ่อย ไปเซิญเสด็จ เอ้า <laughs> เซิญเสด็จ ฮู้ได้เลยว่าเฮือนหลังนี้นะเฮ็ดแต่เหิง สังเกต ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ๋ย เนาะ อย่าตื่นอย่าท้วงได้ ฮะ
ข่อยนี่แหละเป็นเอื้อยแล้วนั่น เบิ่งแม่นอยู่บ่
อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง เฮาสิกดให้เบิ่ง
เออ เบิ่งก่อน
เอา ฝากกูทำมาหากินแหน่ เออกดมาให้เราเบิ่ง เอาเข้าไป
แต่ง
เออ
เออ แม่ไปพุ่นแม่เท้า เลี้ยวไปแล้วก็แม่เลี้ยว เออ คนแซวๆ อยู่หั่นดอก เออ ที่เฮือนประคองเขาย้ายใหม่ เออ เออ บ่แม่น
หึ
บ่แม่นน้องข่อย
เอาแม่นบ่
เออ เออ บ่แม่นผู้นี้ เพราะว่ามันบ่ได้มีลูกน้อยดอก ลูกมันอยู่พี้เบิด เบิ่ง คันว่าแม่น บ่แม่น ย่านน้องเมียเฒ่าอันนี้นี่ บ่แม่น เออ บ่แม่นน้องข่อย น้องแม่อีสอน น้องเมียเจ้านี่ เอิ้นแม่อีสอนมาเว้านำ
ไป ไป ไป
เออ คันซื่อคือกัน
อ๋อ
ข่อยน่ะเป็นอา
โอ้ โดย โดย
อันนั้นอ้ายข่อยคันซื่อคือกัน อากับพี่นางหั่น อันนี้ค่ะบ่แม่นน้องข่อย ไปลืม
ซื่อคือกันเนาะ
เออ
จอยไปส่งเพิ่น
ไปส่ง เออ บ่แม่นน้องข่อย น้องแม่อีสอน เพราะว่ามันคล้ายคือเขาเจ้าหั่นเด้หั่น มันคล้ายคืออันเอื้อยลาวหั่นเด้ น้อง เออ เออ คันเนาะ เบิดเท่านี้บ่ ย่านว่ามีใหม่ ย่านว่ามีหลายคนติดต่อมาหานะ น้องข่อยก็บ่ติดต่อมาคือกันหลายปีแล้ว เออ เออ น้องสาวหล่าข่อยนะหา
แล้วฮู้จักกันกับผู้นี้อยู่บ่แหละ
7-8 ปีแล้วบ่ บ่ฮู้ดอก
เอา
บ่เชื่อบ่ฮู้หั่น ของอันเขาเจ้าหั่นอยู่บ้านบึงสร้างพุ้นเด้ น้องข่อยว่าอยู่
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เมืองชลแม่น
เออ อยู่เมืองชล และบ้านบึงสร้าง เขาเจ้าอยู่เมืองชล เฮาเพิ่นอยู่เมืองสองคอนเด้ เออ เออ มันบ่แม่นน้องข่อย เออ ຢ້ານວ່າຄັນມີຜູ້ຕິດອັນມາອີກ ນ້ອງຂ້ອຍຫາກໍບໍ່ເຫັນຄືກັນຫຼາຍປີແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໄປບະຢູ່ກໍບໍ່ເຫັນ.
ນ້ອງເຈົ້າຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ນ້ອຍ ນາງນ້ອຍ.
ຢູ່ກຸງເທບຄືກັນແມ່ນບໍ່?
ຢູ່ກຸງເທບຄືກັນ.
ເອົາ ຖ້າເຫັນກໍຕິດຕໍ່ມາໜ່ອຍເດີ.
ແມ່ນ.
ອັນໄປຈັກປີກໍບອກເພິ່ນ.
ໄປເບິ່ງເທົ່າໃດ ປະມານ 7 ປີນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຕິດອັນນັ້ນມາ.
ປະມານ 7 ປີ.
ອ່ອນສ່ຳໃດຊິໄດ້ເວົ້າກັນ.
ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ໄດ້ເວົ້າກັນແລ້ວກໍເຟສເອົາຫຍັງໄປ ຕິດຕໍ່ກັນເອງເລີຍເນາະ.
ຄັນວ່າເຫັນແລ້ວກໍ ຂ້ອຍກໍອັນນັ້ນ.
ອັນນີ້ກໍບອກເຂົາເຈົ້າຕິດຕໍ່ມາ.
ຄັນເຫັນ
ຕິດຕໍ່ມາເດີ ຖ້າເຫັນກໍໄດ້.
ນາງນ້ອຍຄືກັນ ນາງນ້ອຍ ອັນສີບຸນເຮືອງນາມສະກຸນນັ້ນ ນ້ອງຂ້ອຍນັ້ນ ແມ່ຂອງນາງກິວ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍຕິດຕໍ່ມາ
ອັນນີ້ ແດ່ ອັນວ່າຄືຈຶ່ງວ່າບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາ ກະອັນນີ້ກະຫຼາຍປີແລ້ວໄດ໋ນີ້ນະ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້ອັນນ້ອງຂອງພີ່ນາງ ຂ້ອຍເບິ່ງເຂົາເຈົ້ານະຄ້າຍຄືກັນ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງຂ້ອຍ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າຖາມວ່າໃສເຮືອນອັນແມ່ແຕ່ງ ເຮືອນພໍ່ພັນ ຂ້ອຍນັ້ນມາເຮັດບຸນອັນນຳຫຼານ ເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ບ້ານສາລະຄຳ ພຸ້ນ ແປະກັບປ້ຳນ້ຳມັນອັນອາລິຍະນັ້ນ.
ໂອ້
ຄັນວ່າມີຄົນຜູ້ນ້ອຍແລ້ວໃຫ້ໄປທາງນັ້ນໂລດ.
ໂດຍໆ.
ໂອ້ ອັນນີ້ນະບໍ່ແມ່ນເຮືອນເຈົ້າເນາະ?
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນຂ້ອຍ.
ພີ່ນາງ.
ເຮືອນຂ້ອຍ.
ພີ່ນາງ.
ເປັນພີ່ນາງເພິ່ນ.
ເຮືອນຂ້ອຍ ເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້
ຕົກໃຈເບິດ ຄິດວ່າໃຫ້ຂໍ້ມູນນັ້ນຜິດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບຄືນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວຖ້າເພິ່ນມາກ່ອນ ພັກກ່ອນ. ແມ່ນນ້ອງ ແມ່ນອີ່ຫຍັງເຮືອນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເປັນອີ່ຫຍັງ?
ແມ່ນນ້ອງເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໜ້າລາວເປັນຈັ່ງໃດ?
ເອົາ ກໍໜ້າແມ່ບັກອີດູ ມັນກໍຊິເປັນແນວນີ້ບໍ່ອີນ້ອຍ.
ແມ່ນສາວຍິນບໍ່?
ຈັກລະເດີ ມັນກໍບໍ່ເຫັນ.
ນີ້ ນີ້ ອີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ລາວວ່າຄົນແຖວບ້ານນະເອີ້ນລາວນະ ນີ້ ນີ້ ຕຸນແກ້ວ ລາວວ່າຊື່ລາວນະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ແມ່ນອັນນີ້ນາງຕຸນແກ້ວ. ເພາະມັນບໍ່ເຫັນກັນແຕ່ເຫິງແຫຼະເນາະ ມັນບໍ່ຈັກ
ຈັກປີແລ້ວນະ?
ຈັກ ບໍ່ຈັກຈັກປີ ບໍ່ຈັກ.
ຫຼາຍໂພດບໍ່?
ບໍ່ຈັກກັນແຕ່ແມ່ຕາຍແລ້ວກໍຈາກກັນໄປ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ທົ່ວ
ລາວວ່າບໍ່ມີຫຍັງຕິດຕໍ່ເລີຍ ລາວວ່າ.
ຫາກນ້ອງເຈົ້າບໍ່?
ກໍບໍ່ມີ ຕົວແນວຄົນບໍ່ມີເນາະ ແມ່ຕາຍໄປແລ້ວກໍທຸກຄົນກໍໄປໃຜໄປມັນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່?
ຮະ? ຈັກບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າເອົາຜົວໃສບໍ່ຈັກນະ ແບບວ່າແຕ່ວ່າໄປແລ້ວກໍວ່າມີຄົນຂາຍຄົນຫຍັງໄປ ແລ້ວກໍຊຸມຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ແລ້ວກໍຕິດຕໍ່ຢູ່ໃສກໍບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເບີລາຍເບີເລີຍ.
ໂອ້
ເອີ ເວົ້າແຈ້ງ ບໍ່ມີເບີລາຍເບີເລີຍ ອີຫຍັງ ມີແຕ່ເບີໂທແລ້ວກໍແລ້ວ. ເອີ ແຕ່ວ່າແມ່ຕາຍປະ ຊຸມຂ້ອຍນະ ຄົນຢູ່ເມືອງຊົນ ຂ້ອຍນະມາສູ່ຜົວ. ເວົ້າລະອຽດໃຫ້ຟັງລະອຽດ ເອົາຜົວໃສກໍບໍ່ຈັກ.
ແມ່ເພິ່ນກໍເວົ້າຢູ່ວ່າເອື້ອຍເພິ່ນນະມາທີ່ນີ້ ເພິ່ນເປັນຄົນເມືອງຊົນ.
ເອີ ແລະມາຢາກເອົາຜົວໃສເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຈັກ ແລະກໍຕິດຕໍ່ກັນກໍບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເບີເຟສເບີລາຍ ມີແຕ່ວ່າຮາໂລກັນຊື່ໆ ທຳມະດາບ້ານເຮົາໃນນີ້ ແຕ່ກໍບໍ່ຈັກ.
ເນາະ.
ເອີ ແຕ່ກີ້ເຮັດໄປຢືມໄປເຊົ່າ.
ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ນີ້ ໄປເຊົ່າໂທເນາະ. ເອີ
ເບີໂທຫຼັກຫ້ານັ້ນ 300 ບາດ.
ອັນແຕ່ມັນມີຫຼັກແກ່ແດ່ພຸ້ນ
ຊື້ນະ.
ແຕ່ກໍ ເອີ ແລ້ວກໍມີແຕ່ຫຼັກແກ່ແດ່ມັນນະ.
ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເສຍ.
ລູກພວກກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ປ້າບໍ່ໄດ້ຖິ້ມກັບຄົນບໍ່ມີເນາະ ຄັນມີກໍມີເບີລາຍເບີເລີຍແຫຼະ. ເອີ
ນາຊິອ່ອນເນາະ.
ແລ້ວເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດນາງ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳກິນໃນ?
ຢູ່ບ້ານອັນນາໂມງ.
ບ້ານນາໂມງ.
ອັນໃດໃຊ້ອັນ ໂອ້ຍ ຂ້າຢູ່ຫັ້ນ ອັນປ້າເຮັດກອງບຸນຫຼານເສຍໄປຮຽນ ແລ້ວກະຈັ່ງວ່າຂ້ອຍວ່າ
ເຈົ້າຂີ່ລົດກາຍບໍ່ແມ່ນຕິ?
ໄປຊື້ເຄື່ອງກອງບຸນ ກໍຄິດວ່າເຂົາເຈົ້າໄຟຟ້າ ເຂົາເຈົ້າຊິມາເບິ່ງເນາະ. ເອີ ຈັ່ງວ່າຖາມນ້ອງສາວຄົນນີ້ກໍບໍ່ເຫັນ ນີ້ ດຽວກະທຸກຄົນລະເຂົ້າໃຈວ່ານ້ອງຜົວນະ ແຕ່ວ່າອາແຕ່ງລາວກໍມາ ລາວເລີຍດີໃຈວ່ານ້ອງເສຍບໍ່ເຫັນນະ ໄດ້ລູກສາວ.
ນ້ອງຜົວກໍບໍ່ເຫັນ ນ້ອງເມຍກໍບໍ່ເຫັນ.
ເອີ ແລ້ວທຸກຄົນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄືເຈົ້າມາຖາມກໍຖາມໄປແບບງົມຄືງົມຫອຍງົມກະປູ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຊິມາຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າອີຫຍັງເປັນອີຫຍັງ ຢ້ານອີກກໍປານນັ້ນວ່າພະນັກງານທະນາຄານມາຊິມາຈີ້ ບັດນີ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍຢືມ. ບັດນີ້ຄິດວ່າ ເອີ ຄັນມີດີໃຈວ່າ ເອີຍ ນ້ອງເຈົ້ານັ້ນ ແຕ່ເຈົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ນ້ອງເຈົ້ານັ້ນແມ່ນແນວນີ້ນີ້ບໍ່ ອັນໃດຢາກຖາມຂ່າວ ຖາມຂ່າວກໍເຮົາຊິດີໃຈ ເຮົາເຫັນແຕ່ເຈົ້າມາ ໂອ້ຍ ທະນາຄານມາ ກູບໍ່ໄດ້ເຄີຍເປັນໜີ້ ໂອ້ຍ ກູຈັກແລ່ນເມືອເລີຍນາ ໃຜທີ່ບໍ່ແລ່ນເມືອລີ້ຢູ່ທົ່ງນາ. ເຈົ້າວ່າຂ້ອຍຖາມແຕ່ເຈົ້າມີວຽກກັນແນວໃດ ມີແນວໃດມາ ເຮົາບໍ່ຈັກ ນ້ອງໄປນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາ ມາຢູ່ຕະກີ້ຫັ້ນເດີ ແມ່ນັ້ນຕາຍ ແຕ່ມັນຍັງນ້ອຍ ແລ້ວພໍ່ນະເອົາເມຍໃໝ່ ແລ້ວຂ້ອຍນັ້ນກໍເອົາຜົວແລ້ວມາຢູ່ນຳຜົວ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເມືອ ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີ ມີແຕ່ແມ່ນ້າລາວກໍໂທມາຢູ່ ແຕ່ກໍຕິດຕໍ່ຫານະກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ ເອື້ອຍນ້ອງທຸກຄົນກໍຫຼາຍຄົນຢູ່ ຜູ້ໜຶ່ງນີ້ກໍລູກ
ມີເບີໂທຢູ່?
ເບີໂທເຮົານະມີ ເອີ ມີເບີນະ.
ມີເຟສມີຫຍັງບໍ່?
ເຟສນະບໍ່ມີ ມີແຕ່ເບີໂທຮາໂຫຼນີ້ ນີ້ໂທລະສັບກໍໄດ້.
ລູກຫຼານໄປສາມບໍ່ມີ?
ລູກຫຼານ ລູກເຮົາກະຊິມີ ເຂົາກະແບບວ່າບໍ່ເຫັນກັນ ເຂົາກໍຮອດບໍ່ຈັກວ່ານ້າສາວເປັນແນວໃດ.
ບໍ່ ກໍເອົາເຟສລາວໄວ້ ພໍໄດ້
ແອດ ບໍ່ຈັກຮອດເຟສ ແມ່ກໍບໍ່ຈັກເຟສລູກ ມີແຕ່ເບີນີ້.
ບໍ່ ກໍໃຫ້ລູກແອດໃຫ້.
ເອີ ເອົາ
ເອົາເຟສຈາກຕົວນີ້ໄປ ໃຫ້ລູກເຮັດໃຫ້.
ເອົາເຈ້ຍຫຍັງມາຈົດ ເອົາຊື່ເຟສລາວໄວ້ກໍໄດ້.
ທຳງານນຳກັນບໍ່?
ບໍ່.
ນີ້ ບໍ່ເຮັດໄດ້.
ນີ້
ນີ້ເຮົາເຫັນໃນວິດີໂອນີ້ ຄືເຮົານະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າສັ່ງເຮົາມາວ່າໄປຕາມຫາພີ່ນ້ອງໃຫ້ແດ່ ບ້ານນັ້ນບ້ານນີ້ ເຮົາກໍໄປ.
ໄປແລ້ວເຂົາໃຫ້ເງິນ.
ກະໃຫ້ຢູ່ ກະເລັກໆນ້ອຍໆ ກະຄ່ານ້ຳມັນ ເຮົາກໍໄປ.
ກໍເອົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄ່ານ້ຳມັນບໍ່ແມ່ນຫຍັງ.
ເຮົາກໍໄປວ່າ.
ມັນກະເຮັດໄດ້ຊັ້ນເນາະ.
ຫາໃຫ້ແນ່ ອານ້ອຍນະ ຫາໃຫ້ແນ່.
ຜູ້ເກົ່າແລ້ວ ຜູ້ເມື່ອກີ້ເພິ່ນເມືອນະ.
ຫາໃຫ້ແນ່ ກະບາບລູກກະຈົນໄດ້
ເອົາເດີ້ ຜູ້ໃດເຫັນຍາດພີ່ນ້ອງກະຕິດຕໍ່ມາເດີ້.
ຊື່ນ້ອຍດອກວ່ານະ ມັນອັນແມ່ມັນ ອັນນັ້ນອີພິວນະກໍຈົນໄດ້ຜົວແລ້ວ ເຮັດວ່າຫາໃຫ້ແນ່.
ໂອ້ ແມ່ນັ້ນຢູ່ກຸງເທບບໍ່?
ກະຢູ່ວ່າຄືໄປ
ລູກນະ ລູກນະໃຫຍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ລູກກົກກໍຈົນໄດ້ຜົວ. ໂອ້ ຜູ້ທີສອງກໍອັນນີ້ເປັນບ່າວ ຜູ້ທີສາມກໍຂ້ອຍລ້ຽງແລ້ວ ໄປຢູ່ນຳລຸງກໍບໍ່ມີເມຍ. ນ້ອງຫຼ້ານະໄປຈັກຊິວ່າຈັກປີແລ້ວ ຫາກໄປນຳຫຼັງນ້ອງສາວຂ້ອຍ ນ້ອງສາວຂ້ອຍໄປເບິ່ງ.
ເຮົາກໍຕາມໃຫ້ຢູ່ໃນບໍລິເວນທີ່ແບບວ່າບ້ານເຮົາຮູ້ຈັກ ຄັນເກີນຄວາມສາມາດເຮົາກໍບໍ່ໄປ.
ຢ້ານເດີ ຢ່າໄປ.
ເຮົາບໍ່ໄປໄດ້ ເຮົາກໍໄປ.
ແຕ່ວ່າລາວເອງເດີນາງ ອັນນີ້ນະ ນາງນ້ອງຂ້ອຍນີ້ ແຕ່ວ່າເບີນ້ອງເອື້ອຍຜູ້ຢູ່ວຽງນະ ມີເບີນາງຈຸກນະ ນາງຈຸກໂທໄປຫາ ນາງຈຸກໂທໄປຫາເດ້ ອັນ ວ່າແລ້ວວ່າບໍ່ໂທຫາລາວ ລາວວ່າ ຂ້ອຍໂທຫານ້ອງຜູ້ຢູ່ວຽງຫັ້ນແຫຼະ ກະເລີຍຊຸມຂ້ອຍນະພົວພັນກັນບໍ່ໄດ້. ແຕ່ວ່າຊິໄດ້ຜົວຫັ້ນກະເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ທາງໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ເຫັນກັນ
ບໍ່ເຫັນກັນຈັກເທົ່າໃດ.
ເອົາຮູບໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວວ່າບໍ່ແມ່ນ.
ລາວຈຳຈົນບໍ່ໄດ້ ຈຳນ້ອງຕົວເອງຈົນບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ນ້ອງໄປຕັ້ງແຕ່ອາຍຸ
ລາວບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່ານ້ອງມີຜົວເປັນຄົນທາງໃດ.
ເດີ ນ້ອງໄປຕະບິດຕະບອກໃຫ້ມາຢູ່ນຳຂ້ອຍ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮືອນ ແລ້ວກໍນ້ອງໄປແຕ່ຄາວແຕ່ຄົນເອົາໄປແລ້ວກໍໄປຂາຍໄປຫຍັງນັ້ນເດ້.
ແຕ່ແມ່ນແຫຼະ ສະໄໝຕະກີ້.
ສະໄໝຕະກີ້ມັນບໍ່ແມ່ນສະໄໝດຽວນີ້ ລິງໆລາຍໆໄວ້ຊິໄປຂາຍຢູ່ໃສໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ພັດ ຫ້ວຍ ກໍບໍ່ເວົ້າດອກວ່າເຮົາບໍ່ເຫັນ. ອັນນັ້ນນະ ຫຼານຂ້ອຍນີ້ ບໍ່ໄດ້ລູກສາວຂ້ອຍຈົນໄດ້ລູກສາວ ຕັ້ງແຕ່ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຂ້ອຍໄດ້ມັນ ຜູ້ໄດ້ລູກກົກພຸ້ນ ລູກສາວຂ້ອຍຈົນໄດ້ລູກສາວ. ຈ້າ ຈ້າ.
ລູກຫຼານເຈົ້າໄປໃສເບິດນີ້? ໃຫ້ເພິ່ນມາເອົາເຟສໄວ້ນີ້ນະ.
ລູກສາວຂ້ອຍ ເຂົາກໍພຸ້ນແຫຼະ ໄປໃຜກໍໄປໃຜໄປມັນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ເບີໂທໄທເຈົ້າກໍບໍ່ມີບໍ່? ເບີໂທລາວເດ້.
ອັນນີ້ລະວ່າເຮົາວ່າ ເອົາມິກກັບປຶ້ມນະມາຂຽນໄວ້ລະ ໃຫ້ມາແລ້ວໃຫ້ຫຼານລາວແອັດໄປຫາກັນເລີຍກໍໄດ້.
ຢາກໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານລາວນະມາ ດຽວນີ້ມາຂຽນຊື່
ບໍ່ມີເວລາ ບໍ່ມີເວລາປານນັ້ນນະ. ມັນມື້ນີ້ ຄັນວ່າມື້ໃໝ່ ຄັນມື້ໃໝ່ເຈົ້າຈະມາແຮງບໍ່ເຫັນ ທຸກຂ້ອຍຄົນຢູ່ນາມື້ເຊົ້າ ແລ້ວເມືອມື້ແລງລະມາ ຂ້ອຍໄປເວົ້າຄວາມຖືກຈິງວ່າທຸກຍາກ ຂ້ອຍມີຊ່ວຍ ຢາກໃຫ້ໄປຖ່າຍຕອນຂ້ອຍເກັບໝາກອຶໝາກບວບໃຫ້ນ້ອງເຫັນໂລດ.
ເກັບຢູ່ໃສຫັ້ນນະ?
ຢູ່ນາພຸ້ນແລ້ວ.
ນາເຈົ້າຢູ່
ໂອ້ ໂອ້ ພຸ້ນ ຫ້ວຍຍາງ ອີຫຼາຍ ອີຫຼາຍ
ຫ້ວຍຍາວວ່າຊັ້ນ.
ຫ້ວຍຍາງ
ຫ້ວຍຍາງ.
ຫ້ວຍຍາງ ຫ້ວຍຍາງ ເອົາເບີຂ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍ 476 ໄງ.
ນີ້ໆ ຊິກົດເອົາ.
558 ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ ເອົາໂທລະສັບອອກມາເພື່ອຄວາມໝັ້ນໃຈ. ເບີຫຼັກ 9 ບໍ່?
ຫຼັກ 5.
ຫຼັກ 5.
ຫຼັກ 5 ກົດເບີຫຍັງວະ?
55 ບອກແລ້ວເນາະ.
ກໍເວົ້າວ່າຕາມຫາແນວນີ້ແລ້ວ ມັນຊິເວົ້າວ່າອັນຄົນຕົ້ມຕຸນ ມັນບໍ່ແມ່ນເດ້ວ່າຄົນຈິງ ອັນນີ້ເຊື່ອຍັງບໍ່ໄດ້
ໄມ່ໃຊ່ເລີຍ.
ມັນຈອກກໍຊິ 55868 ນະ. ຜູ້ເປັນລາຍ ຜູ້ບໍ່ເປັນ
868
476 ພໍ່ທອງ
ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນຖືກຕ້ອງ ໂທມາແລ້ວ ແຕ່ເຂົາໂທມັນຊິໄດ້ຍັງອັນຮອດເບິດ.
ໂອເຄ ດຽວຊິໃຫ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາໂຕນີ້.
ຊິແພງບໍ່ໄດ້ໂທລະສັບອັນນະ ຫາໂທມາເນາະ. ແມ່ນ ກໍໄດ້ເລີຍ
ໃຫ້ເຂົາໂທມາເອງ.
ໂອ້ຍ ໂທມາແລ້ວ. ເອື້ອຍ ຄັນບໍ່ມີຕິດ ຊິໂທໄປໄทยມາໂລດ ແພງກໍດອກ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນຊິຖືກ.
ຄັນບໍ່ອອນ ຄັນອອນຍັງໄຄເນາະ ຊິໄດ້ເວົ້າກັນອີກ.
ມັນໃຫ້ຕິດຕໍ່ຄືບໍ່ອອນຊັ້ນນະ ຄົນອື່ນນີ້
ຄືບໍ່ບອກລາວຊະ ຕອນຊິວ່າມາຕາມຫາ ບໍ່ໄດ້ບອກບໍ່?
ຄົນອື່ນນະ ເຂົາອັນນັ້ນໄດ໋.
ເພິ່ນຢາກມາບໍ່ ຫຼືເພິ່ນເຮັດໄດ້ ເພິ່ນໃຫ້ຕາມຫາ.
ເພິ່ນນັ້ນ ເພິ່ນໃຫ້ມາຕາມຫາ ຢາກຕິດຕໍ່ນີ້ລະ ຄົງຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້.
ຢາກມາບໍ່ ຫຼືບໍ່ຢາກມາ?
ມັນກໍມາບໍ່ໄດ້ດອກ.
ມາບໍ່ໄດ້ເນາະຕອນນີ້.
ບໍ່ມີຫຼານຂ້ອຍນະ. ໄປແລ້ວ ໄປ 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 ໄປ.
ເສຍດາຍເນາະ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ໂທເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນກັນກໍສ່ຳນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວ ລະຍິນຂ່າວຍິນຂ່າວເຮົາກໍພູມໃຈແລ້ວ ວ່າຢູ່ດີ
ວ່ານ້ອງຍັງມີຊີວິດຢູ່ເນາະ.
ດອກ ວ່ານ້ອງຫັ້ນຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວກໍດີໃຈພູມໃຈນຳ ບໍ່ຢາກ ສົມມຸດວ່າບໍ່ຢາກຕິດຕໍ່ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າໃດໆ ແບບວ່າເຮົາບໍ່ມີ ຕ່າງຄົນຕ່າງຫາກິນ ແບບມັນບໍ່ກຸ້ມໂຮມກັນ ເວົ້າແນວນີ້ໂລດ. ບ້ານເຖົ້າເຂົາຊື້ແບບໃຜກໍໄດ້ ເຂົາກໍເພື່ອຊິໄດ້ 100 200 ເຂົາພວກເຂົາ ຄັນແນວວ່າໃຫ້ນ້ອງນັ້ນຮັກແພງກັນຢູ່ດີມີແຮງ ກໍຖືວ່າໂອເຄ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າ ໂອ້ຍ ຢາກໃຫ້ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ບໍ່ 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 ຂາຍໝາກອຶໝາກບວບ ໝົດ 10 ພັນ 10 ພັນ ກໍ 10 ພັນ 20 ພັນ ກໍຊື້ປາແດກເປັນນົວກິນແລ້ວກໍໂອເຄໂລດ. ຂອງເຮົາບໍ່ມີເນາະ ຄັນເຮົາມີເຮົາຊິຍັງ ໂອ້ຍ ວ່າທະນາຄານມາຫຍັງ ວ່າຄັນວ່າເບິ່ງໄຟຟ້າບໍ່ ມື້ນີ້ ອີຫຼ້າຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ເຮົາຊິສົ່ງເບີໄປໄວ້ໃຫ້ລາວ.
ຫຼານຂ້ອຍວ່າ